แม่อยู่มากแต่เปือนนั้น
อ๋อน้องอั่งเปาอะไรบันนี้มั่งแหละ
ก่อนเอิญก็ไม่ปอนข้าวบอกว่าก็มาถึงน้องไม่ปอนก็ก็ไปแล้วก็บ่ายใจแล้วเบื่อน้องบอกว่าไม่กินแม่ก็ให้กินจนหมดจามแม่รักน้องเลยปะเนี่ย
ไม่น้องอั่งเปาจะอยู่คนเดียวน้องรักปอ
ก่อนเอิญไม่ใช่รักน้องถามแม่บอกไง
น้องรักปอ
ก็ไปมั่มพอต่อไปนี้ไม่ต้องมามั่มแม่แล้ว
ก็มันไม่จอยแลเรื่องก้นกับปอ
ไม่ต้องไม่ต้องมามั่มเลยต่างกูเลย
น้องก็รักน้องอั่งเปารักปอน้องไอ้แม่ น้องไอ้แม่ แม่ทีเดียวน้องอั่งเปาดีเลยเย็นแม่
ติ แอมก้อย
เย็นแม่วันนี้แม่จอยก็เย็นแม่มั่วเจ้าวันนี้วันนี้นะ เย็นแม่วันนี้
เห็นแบบนังวันไหม
เย็นแม่ต่างวันแน่เบือนก็รักกูเย็นแม่
ก็ไม่ต้องมามั่มแม่เลยอ่ะ
ไม่ต้องมาแล่งมั่มแม่เลย
เอออ๋อตาปล่อยยายคนละอืดกับแม่ ปอมากก็อืด อืดกับแม่ตึงเวลาไม่ใกล้ตึงกับจอบมามั่ม
ไม่ต้องมาแล่งมั่มเลย
ปอกันตี้
ไม่ต้องมาแล่งพ่อเลยนะเบาตีเลย
ตำ
ตีว่าเจ้าต่างวันแล้ว
ตำ เลยต่อไปนี่
กินพ่อ เบาไปบ้าย่าไปกับบับ
จำเหมือนเลยไม่ต้องมามั่มแม่จะไม่ดู
ไม่ต้องมามาจำ
แม่ไม่ดูอีกต่อไป
ไม่ต้องมาอินดู
แม่ก็ไม่รักกัน
ไม่ต้องมาแรงไม่รัก
แม่ไม่รักเลยอะปะนี้
ไม่ต้องมาแรงไม่รักเรียกแม่ปันนี้ไม่ได้
เบื่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เยียดเยียดเบื่อโยก้าวก้างเปื่อนก็เป้
มาน้องอ่างเปาขึ้นมาตูปอตี้กับย่าเอง
แล้วเบื่อแม่อ้วมต้องมาเองแม่เคยทิ้งน้องทั้งวันเนอะ
ทิ้งน้องตั้งวันแล้วแม่จอยไอ้น้องไปสิ ไอ้หนู ไม่ได้สิมันเป็นไอ้หนูนั่นแต่มัน
แม่ก็ต้องเลี้ยงน้องเหมือนเนี่ยเบอร์
ไม่ได้น้องอ่างเปาไปแต่มันเหมือนปอน้องรักปอตี้
บอตามานไม่ใช่มันไอเบียน้องที่เบอร์
ไม่ บอยเบีย
แม่เลี้ยงมาเองเป้
ไม่ได้ แรกๆก็ไม่แรงบันนี้ไม่ได้
แล้วแรงเบือต่อตุก
โตไม่ได้ไม่ต้องมาแรงเลย
โอ้ยแรงแบบบอกไอ้กันเนอะ
ไอ้บอกไอ้กัน วันนี้
ออกบอกแล้ว
ไม่ต้องมาแรงออกเลยเบาๆวัน นี้
ก็ไม่ต้องมาม่าแม่
ไม่ต้องมาแรงมั่มแม่เลย
แม่พูดจ้ะแม่ไม่ดัก
ไม่ต้องมาแรงโกน้องตีไอ้เดียวดีแหละกว่าเจ้าเลย
เล่นเกมไม่ให้น้องเล่นกันแล้วก็เลยจ้ะ
เดี๋ยวน้องปอ แยงน้องจริงมาต้องงั้นกับปอไอ้ยายจริง
ดิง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  แม่นไม่ใช่ไก่อ่านจริง
แม่จริง
ไม่ไก่อ่านอืดกับแม่
ไม่ต้องมาแรงเอิดเลย
ไก่อ่านกับแม่ แต่ตะกี้
น้องจริงแม่จอยว้า
แต่ก็คิดไว้จริงแม่ก็ตกใจดังมาแล้ว จุมจีจุมบวชป่าดกไปบวชตึงวัดตึงมาบวชตึกขึ้นมา
อย่าแรงก่อน
ตาบุงปองไอ้เด็กบุงกอง
ไอ้น้องก่อน
บุงปอง ว่ะ
ชุม แดงป้าลูกไป บวนตึงวัดป่าตึกขึ้นมาเบิ่งปังไอแดงดังตัดดังปัก
พูด
เอา เอ้ย
เริ่มมือ
ไอ้น้องจี้ก่อนจี้แม่จอยก่อนในเม็ดก่อนก่อยจี้ไหม
มือน้องตอดเอง พูดน้อง
เอ้ยน้องอ่างเปาไว้เป็นบันนี้
โอเค โอ้แม่แม่ก็ตัว
ชุมที่ไอแต่ผ้าโดยไปเมืองถึงวัดบ่อตึกกันมาเมืองกันไอแตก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 
<laughs> ยายพูด
และ ยาย
แม่ตำมัง
อืมเดี๋ยวไอ้น้องตำมีเม็ดก้น
อ๋อ
จุมจีไอแดงป้าโลไปวัวตึงวัดบ่อเรียกขึ้นมาเบิ่งเบิ่งไอแดงดังตัด
<laughs>
เอาแม่จีมังแม่ก้นเนี่ย
โอ้ก็ทำให้แม่คนคือบอกเราตอดแม่ตอดหนึ่งเขาลังเพื่อน แล้วเบอร์มินก่อนเพื่อน
เอา เอาตามไหม
แล้วเบอร์มินก่อนเพื่อนใจ
ไม่ต้องมาจริง
<laughs>